ขนมโตเกียวเนี่ยคุณเอาครีมไปเนี่ยไอ้แป้งจะไปขายใครอ่ะ
ห้ามพูดว่าเราฝันจะไปบอลโลก พูดแบบนี้ไม่ได้ไปแน่นอน อันนี้คือรองเท้าก่อนที่เจจะไปมิซูโน่นี่คือรองเท้าที่เจใช้นะครับ จะได้รู้ว่าเขาใหญ่แค่ไหน มูรินโญ่ โดนไล่แล้ว
ChampJudPai.
ยินดีด้วยกับทีมชาติไทยจัดไป 2-0 แต่พี่น้องฮะ สิ่งที่สำคัญที่สุดถ้าเกิดเราอยากจะเห็นฟุตบอลของไทยก้าวไกลแล้วก็ไปบอลโลก ห้ามพูดครับ ว่าไทยจะไปบอลโลก แต่เรื่องมันยาว รู้แค่นี้ก่อนแล้วกัน ห้ามพูดว่าเราฝันจะไปบอลโลก พูดแบบนี้ไม่ได้ไปแน่นอน สิ่งที่ควรจะพูด สิ่งที่ควรจะจำวันนี้ ปีหน้า ปีหน้าหน้า ปีหน้าหน้า คือ 1 1 3 พี่น้อง ต้องดูตัวเลขที่สำคัญที่สุดครับ อันดับโลก แล้วถ้าเกิดเราฝันอยากจะไปบอลโลก สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่อาเซียนครับฮะ เราต้องดูว่าในการแข่งขันชิงแชมป์แห่งเอเชีย เอเชียนคัพซึ่งแข่งกันอยู่ตอนนี้ เราเข้าไปได้ลึกแค่ไหน เดี๋ยวจะไล่ให้ดูฮะ ปีนี้ 2024 อันดับโลกล่าสุดเราอยู่ 113 นะครับ แล้วก็ยังคงเป็นปริศนาว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหน แต่ต้องย้อนไปในอดีตครับ เพราะว่าทัวร์นาเมนต์นี้แข่งกันทุก 4 ปีนะครับ 2019 เนี่ย อันดับโลกอยู่ที่ 109 และเราสามารถเข้าถึงรอบ 16 ทีมสุดท้าย ซึ่งถือว่าใช้ได้นะฮะ ย้อนไป 2015 อยู่ที่ 129 ไม่ผ่านเข้ามาเล่นเลย 2011 ก็เช่นเดียวกันครับ ผิดหวังไม่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นความล้มเหลวที่สุด 2007 เราอยู่ที่ 107 ฮะ แล้วก็จอดแค่รอบแรกหรือว่ารอบแบ่งกลุ่ม 32 ทีม แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นทั้งในปี 2004 2000 1996 ไปจนถึง 1992 ดีที่สุดของเราก็คือได้แค่เข้ามาแข่ง แล้วก็จอดสถานีแรกเลยฮะ รอบแบ่งกลุ่ม หรือว่ารอบ 32 ทีมสุดท้าย แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออันดับโลกครับ เราจะเห็นนะฮะการพัฒนาถอยหลังของเราอย่างชัดเจน ปี 92 เราอยู่ที่ 75 ปี 96 เนี่ยอันดับโลกอยู่ที่ 50 และหลังจากนั้นก็ค่อยๆถอยลงมาฮะ 50 57 107 114 129 แล้วก็ 113 ซึ่งผลงานที่ดีที่สุดของเรานั้นอยู่ที่ 43 ในปี 1998 ก็คือ 26 ปีที่แล้ว ส่วนผลงานที่ดีที่สุดในการชิงแชมป์เอเชียเราเนี่ยต้องย้อนไป 52 ปีก่อนที่เราได้อันดับที่ 3 พี่น้องดูคำว่า 113 แล้วก็ตัวเลขปริศนาให้ดีฮะนี่จะเป็นการกำหนดว่าผู้นำที่เหมาะสมผู้นำที่จะทำให้เราไม่สิ้นศรัทธากับบอลไทยเนี่ยควรจะวางเป้าอย่างไร เพราะทุกคนมีนโยบายที่สวยหรูแต่สุดท้ายกีฬาตัวเลขไม่เคยโกหกใคร ซึ่งแชมป์ก็ได้นำคำถามนี้ไปถาม 5 ว่าที่ผู้สมัครนายกสมาคมฟุตบอลว่าหลังจากเห็นตัวเลขเนี่ยกล้าการันตีกับพี่น้องชาวไทยไหมว่าถ้าเกิดได้เป็นเนี่ยผลงาน ranking อันดับโลกของเราจะเป็นเลข 2 ตัวต่ำกว่า100ได้ไหม ซึ่งจาก 5 คนเนี่ย1คนไม่มา อีก1ส่งตัวแทนมาจาก 5 คนมีเพียงแค่ 2 คนฮะที่กล้าพูดอะไรบ้างอ่ะลองฟังดูครับ ผมแชมป์จัดไปเพราะตั้งแต่ผม7 ขวบวันนี้ผม40แล้ว มันก็คือเหมือนเดิมจะไป BaLLโลกหรือเปล่าซึ่งมาวันนี้ผมดีใจเพราะว่า บนเวทีเขาได้พูดแล้วว่าถ้าคุณฝันคุณจะไป BaLLโลกชาตินี้ก็ไม่ได้ไปหรอกครับ ญี่ปุ่นไป BaLLโลกเพราะเขาบอกว่าเขาจะเป็นแชมป์โลก เราเป็นนักศึกษาเราทุกคนรู้ครับถ้าเรากะจะเรียนผ่านเราก็ตก ถ้าเรากะจะได้4เราก็จะไม่ตกฉะนั้นวันนี้ผมอยากให้พวกเราทุกคนจำเลขแค่3ตัวครับ1 1 3นี่คืออันดับทีมชาติไทยในปัจจุบันครับใครดูฟุตบอลจะรู้ครับเลขไม่เคยโกหกใคร แล้วทุกทีมในยุโรปเวลาเขาลงเขาจะไม่บอกนโยบายแต่เขาบอกปีนี้เขาจะติด top 5 ปีนี้เขาจะหนีตกชั้นปีนี้เราจะอยู่กลางตารางคิดว่าอีก4ปีจากนี้เราจะมาอยู่ตรงนี้และตัวเลขมันจะเป็น น้อยกว่าเท่าไหร่ ถ้าได้เป็นเนี่ยบอกมาเลยว่าอีก4ปีเราจะมานั่งกันตรงนี้และอันดับโลกเราจะอยู่ที่เท่าไหร่เพราะอะไรขอบคุณครับ
พอลินคิดว่ามันต้องดีขึ้นแน่นอนถ้าพอลินเป็นนะแต่ว่าเป็นอันดับเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าถ้าเราทำงานแบบนี้ เราเริ่มต้นให้มันถูกวิธี12 ปีต้องเป็นนะนี่คือเป้าหมายนะ1 ใน 3 เอเชียนเกม1 ใน 3เอเชียนคัพไอ AFF มันต้องเป็นแชมป์อยู่แล้ว แต่ว่าเข้ารอบ World Cup 2034 นี่คือสิ่งที่พอลินคิด
ก็ ไอ้113เนี่ย สมัยรุ่นพี่หอยทำอ่ะมันก็70กว่า ผมก็ฝันนะครับ อยากจะ บอกคุณแชมป์อ่ะอยากจะมาเก็บ เหมือนพี่หอย78 79อะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยก่อน หวังนายกคนใหม่จริงๆนะครับแต่แกไม่มาแค่นั้นเองขอบคุณครับ
แล้วก็ช็อตที่เด็ดแล้วก็เรียกเสียงหัวเราะมากที่สุดก็คือ คุณพอลีนเนี่ยไปพูดถึงบอลไทยที่ตอนนี้มูลค่าเนี่ยตกต่ำเปรียบเทียบบอลไทยเป็นขนมโตเกียวฮะแล้วก็บอกว่าเวลาคุณจะช่วยใครสักคนเนี่ยเวลาเขาดูคุณภาพของคนเขาให้ดูคนที่การศึกษาน้อยที่สุดเวลาเขาดูคุณภาพของทีมเขาให้ดูจากคนที่เป็นจุดอ่อนที่สุดค่าตัวถูกที่สุดคุณภาพของสังคมของภาพรวมคือคนที่อยู่อันดับสุดท้ายของคุณเนี่ยแข็งแกร่งแค่ไหนดังนั้นช่วยแค่ไทยลีกหนึ่งหรือว่าลีกสูงสุดไม่ได้เรียกเสียงฮาสนั่นห้อง
เรามองฟุตบอลในแต่ละลีกและรวมถึงทีมชาติไทยคือเป็นถ้ามองในเชิงธุรกิจคือเป็น Product เราต้องแยก Product ขายถ้าคุณจะซื้อ 1-3 ราคาสมมติ 100 คุณต้องเอาทั้งหมด แต่ถ้าคุณไม่เอา คุณซื้อทีหนึ่ง เอาไป 80 คือถ้าเพิ่มอีก 20 คุณได้ทั้งสองลีก มันต้องมีแพ็กเกจถ้าสมมุติคุณเอาแค่ทีหนึ่งคุณเอาเนื้อครีมไปละขนมโตเกียวเนี่ยคุณเอาครีมไปเนี่ยไอ้แป้งจะไปขายใครอ่ะ หมายถึงไอ้แป้งในโตเกียวนะ แป้งจะไปขายใครอ่ะ ใช่ไหมคุณก็ต้อง คุณจะมาบอกว่าไอ้คู่แข่งทางธุรกิจมาเป็นสปอนเซอร์ฟุตบอลไทยไม่ได้ เพราะว่าฉันเป็นแล้วไม่ได้เพราะคุณไม่ซื้อทั้งหมด ถ้าคุณซื้อแค่ตัวครีมไปเนี่ย ตัวแป้งคุณต้องขายต้องยินดีให้ขายให้เราขายให้กับคู่แข่งคุณด้วย มันถึงจะยุติธรรม และฟุตบอลไทยก็จะมี ส่วนร่วม จากธุรกิจ ทุกวงการ มันจะเป็นไม่มีการผูกขาด แต่ถ้าคุณอยากผูกขาดคุณต้องจ่ายแพงกว่า บอลไทยจะเดินหน้าถ้าศรัทธาไม่ถอยหลัง บอลนอกแค่สะใจบอลไทยอยู่ในสายเลือด ขออีกอันนึงค่ะพลิกฟื้นด้วยใจบอลไทยยังไม่ตาย